สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคนวันนี้นะคะเรายังคงอยู่ในเรื่องของการหารทศนิยมค่ะโดยที่ตัวส่วนมีทศนิยมไม่เกินสองตำแหน่ง นักเรียนสามารถเปิดหนังสือเรียนคณิตศาสตร์ชั้นป .6 นะคะในหน้าที่หนึ่งร้อยสี่ดูประกอบไปได้นะคะ ในโจทย์ข้อนี้เขาให้หาผลลัพธ์ของ สิบแปดจุดเก้า หารด้วย สามจุดหนึ่งห้า ค่ะ วิธีการนะคะก็เหมือนอย่างที่เราเคยทำนะคะเราจะเปลี่ยนทศนิยมให้เป็นเศษส่วนก่อน นะคะนักเรียนดูตัวตั้ง สิบแปดจุดเก้า นะคะหลังจุดมีตัวเลขหนึ่งตัวเพราะฉะนั้นเมื่อแปลงเป็นเศษส่วนนะคะ ก็จะได้ ส่วนสิบนะคะ หลังจุดถ้ามีตัวเลขหนึ่งตัวตัวส่วนก็มีศูนย์ หนึ่งตัวนี่วิธีจำของคุณครูนะคะ ต่อไปค่ะตัวหารค่ะ สามจุดหนึ่งห้า นะคะ สามจุดหนึ่งห้า หลังจุดมีตัวเลขสองตัวเพราะฉะนั้น เป็นไงคะตัวส่วนก็ส่วนด้วยหนึ่งร้อยมีศูนย์ สองตัวเหมือนกันนี่แบบนี้นะคะวิธีจำของคุณครูนะหลังจุดมีตัวเลขกี่ตัว ตัวส่วน ก็แทนด้วย ตัวเลขที่มีศูนย์นะคะเท่านั้นนะคะ อ้าวต่อไปค่ะได้นะคะเราจะได้ว่าหนึ่งร้อยแปดสิบเก้าส่วนสิบหารด้วยสามร้อยสิบห้าส่วนหนึ่งร้อยนะคะทีนี้เศษส่วนเราหารกันเลยไม่ได้นะคะจะต้องมีการแปลงตัวเลขนิดนึงนะคะ อ่าใครมาก่อน นะอย่าไปยุ่งกับเขานะคะ หนึ่งร้อยแปดสิบเก้าส่วนสิบมาก่อนนะอยู่ข้างหน้าก็ใส่ไปเหมือนเดิมหนึ่งร้อยแปดสิบเก้าส่วนสิบใส่ไปเหมือนเดิมเลยนะคะ เครื่องหมายหารค่ะเปลี่ยนค่ะเป็นเครื่องหมายคูณ คนที่มาที่หลังให้กลับไปค่ะนะคะจากสามร้อยสิบห้าส่วนหนึ่งร้อยให้กลับค่ะกลับเศษเป็นส่วนนะคะกลายเป็นหนึ่งร้อยส่วน สามร้อยสิบห้าค่ะ หลังจากนั้นนะคะให้นักเรียน ตัดทอนนะคะตัดทอนตัวเลขนะตัวไหนตัดทอนกันได้อ่า สิบกับหนึ่งร้อยนะคะสิบ หนึ่ง สิบ สิบคูณสิบได้หนึ่งร้อยนะคะต่อไปค่ะ คุณครูขอเปลี่ยนสีปากกานิดนึงนะคะหนึ่งร้อยแปดสิบเก้ากับสามร้อยสิบห้าคุณครูขอยกมาเขียนตรงนี้นะคะ อ่า ใช้อะไรหารดี ลองใช้แม่เก้านะคะ เก้าหนึ่งเก้า เก้าสองสิบแปด เก้าหนึ่งเก้านะคะ ด้านล่างมั่ง เก้าอะไรได้สามสิบเอ็ด เก้าหนึ่งเก้า สองสิบแปด เก้าสาม ยี่สิบเจ็ด อ่า เหลือเศษสี่นะคะ ทดไว้ กลายเป็นสี่สิบห้า เก้าอะไรได้สี่สิบห้า เก้าห้า สี่สิบห้า อ๋อ ตอนนี้ได้เป็น ยี่สิบเอ็ด ส่วน สามสิบห้า นะคะ ตัดทอนได้อีกไหม มีอะไรหาร ยี่สิบเอ็ด และ สามสิบห้า ได้อีกไหม อ่า ครูได้แม่เจ็ดนะคะ เจ็ด หนึ่ง เจ็ด เจ็ด สอง สิบสี่ เจ็ด สาม ยี่สิบเอ็ด เจ็ด สี่ ยี่สิบแปด เจ็ด ห้า สามสิบห้า ค่ะ ได้เท่ากับ เศษสามส่วนห้าเนาะ อ่า เพราะฉะนั้นเราไปแทนค่าตรงนี้เลยนะคะ ตรงนี้ตัดแล้วเหลือสาม ข้างล่างตัดแล้วเหลือห้าค่ะ อ่า มีตัวไหนตัดทอนกันได้อีกบ้าง แม่ห้ากับแม่ อ่า ห้ากับสิบนะคะ ใช้สูตรคูณแม่ห้าค่ะ ห้าหนึ่งห้า ห้าสองสิบ อ่า ตอนนี้นะคะ ข้างบนนักเรียนก็จะเหลือสามคูณกับสองนะคะ ได้เท่ากับหก ด้านล่างนะคะ หนึ่งคูณกับหนึ่งได้หนึ่งนะคะ เพราะฉะนั้นได้เท่ากับเศษหกส่วนหนึ่งค่ะ นะ ถ้าเป็นเศษอะไรก็ตามแล้วส่วนด้วยหนึ่งนะคะ นักเรียนสามารถตอบเป็นจำนวนเต็มได้เลยนะคะว่าหก อ่า ดังนั้นเราก็ได้คำตอบว่า สิบแปดจุดเก้า หาร สามจุดหนึ่งห้า ก็มีค่าเท่ากับหก นั่นเองค่ะ อืม ทีนี้นักเรียนสามารถตรวจคำตอบได้นะคะ นักเรียนเอาคำตอบของเราที่ได้ หก เนี่ยค่ะ ไปคูณกับโจทย์นะคะ ตัวที่เป็นตัวหารนะ ก็จะได้ว่า สามจุดหนึ่งห้า นะคะ คูณกับ หก แล้วดูซิว่าได้เท่ากับตัวตั้งของเราไหมนะ ในส่วนของการตรวจคำตอบนักเรียนสามารถใช้เครื่องคิดเลขนะคะ ช่วยในการตรวจคำตอบได้ค่ะอ่า ต่อไปนะคะ มาดูโจทย์ข้อต่อไปกันเลยนะคะ ข้อต่อไปบอกว่า ศูนย์จุดห้าสี่ หารด้วย ศูนย์จุดศูนย์สี่ ข้อนี้ทำยังไง นักเรียนทำเหมือนเดิมนะคะ เปลี่ยนนะโจทย์ของเราให้เป็นเศษส่วนนะคะ ศูนย์จุดห้าสี่ ก็เท่ากับ ห้าสิบสี่ ส่วนหนึ่งร้อยค่ะ ศูนย์จุดศูนย์สี่ ก็เท่ากับ สี่ ส่วนหนึ่งร้อยค่ะ นักเรียนสังเกตเนาะ ตัวเลขที่มีศูนย์อยู่ข้างหน้า เราจะไม่นำมาเขียนตอนเปลี่ยนเป็นเศษส่วนนะคะ ทำเหมือนเดิมเลยค่ะ ใครมาก่อนนะคะ ให้ ใส่เข้าไปเหมือนเดิมนะคะ อย่าไปยุ่ง เครื่องหมายหารเปลี่ยนเป็นคูณค่ะ และคนที่มาทีหลัง เศษสี่ส่วนหนึ่งร้อยให้กลับใจค่ะ กลายเป็นเศษหนึ่งร้อยส่วนสี่ค่ะ หลังจากนั้นให้นักเรียนตัดทอนนะคะ อ่า ตอนนี้คุณครูตัด หนึ่งร้อย ตัดกันหนึ่งร้อยนะคะ เหลือหนึ่งทั้งคู่เลย ห้าสิบสี่กับสี่นะคะ ใช้สูตรคูณแม่สองเนาะ สองคูณสองได้สี่ สองอะไรได้ห้า สองคูณสองได้สี่ เหลือเศษหนึ่งทดเป็นสิบสี่ สองคูณเจ็ดได้สิบสี่นะคะ ก็จะได้เท่ากับ ยี่สิบเจ็ด ส่วนสองค่ะ เอ ถ้าเป็นส่วนสองแบบนี้นะ เราเปลี่ยนเป็นทศนิยมยากเนาะ นักเรียนจะต้องเปลี่ยนตัวส่วนนะคะ เจ้าสองเนี่ยให้เป็น สิบ ร้อย หรือว่าพัน เอ สองคูณอะไรได้สิบมีไหมคะ ใช่แล้วค่ะ สองคูณห้าค่ะ เพราะฉะนั้นนักเรียนก็จะคูณห้านะ ทั้งบนและล่างเลยนะคะ ก็จะได้ ยี่สิบเจ็ด คูณห้าได้ หนึ่งร้อยสามสิบห้า และ สองคูณห้า เท่ากับ สิบ ค่ะ ทีนี้เปลี่ยนเป็นทศนิยมได้แล้ว ถ้าส่วนสิบ แสดงว่าทศนิยม หนึ่ง ตำแหน่งค่ะ ได้เท่ากับ สิบสามจุดห้า เราก็สามารถสรุปได้เลยนะคะว่า ศูนย์จุดห้าสี่ หารด้วย ศูนย์จุดศูนย์สี่ เท่ากับ สิบสามจุดห้า นั่นเองค่ะ นักเรียนสามารถตรวจคำตอบได้ง่ายๆนะคะ นำคำตอบของเราไปคูณกับตัวหารค่ะ จะได้ว่า ศูนย์จุดศูนย์สี่ คูณ สิบสามจุดห้า ได้คำตอบคือ ศูนย์จุดห้าสี่ ซึ่ง ตรงกับตัวตั้งในโจทย์ของเรานั่นเอง ถ้าตรงแบบนี้แสดงว่านักเรียนทำได้ถูกต้องค่ะ ต่อไปนะคะ นักเรียนเปิดแบบฝึกหัดที่ สามจุดสี่ เปิดแบบแบบฝึกหัดนะคะ ต่อไปนะคะ นักเรียนเปิดแบบฝึกหัด สามจุดสี่ ในหนังสือแบบฝึกหัดของนักเรียนนะคะ ซึ่งอยู่ในหน้าที่ เก้าสิบเจ็ด ค่ะ เดี๋ยวเราลองมาทำโจทย์พร้อมกันนะคะ สัก สาม ข้อ และที่เหลือให้นักเรียนลองไปทำด้วยตนเองนะคะ ดูโจทย์ข้อหนึ่งกันเลยนะคะ โจทย์บอกว่า แปดจุดสี่ หาร ศูนย์จุดศูนย์หก นะคะ เริ่มต้นนะคะ นักเรียนเขียนวิธีทำ อ่า วิธีทำนะคะ ลายมืออาจจะไม่สวยไปสักหน่อยนะ ลอกโจทย์เลยค่ะ แปดจุดสี่ หาร ศูนย์จุดศูนย์หก ค่ะ เท่ากับ นักเรียนเปลี่ยนทศนิยมให้เป็นเศษส่วนเลยค่ะ แปดจุดสี่ ใส่เลยค่ะ แปดสิบสี่ หลังจุดสังเกตนะคะ หลังจุดมีทศนิยม หนึ่ง ตำแหน่ง เพราะฉะนั้นหารด้วย สิบ ค่ะ ต่อไปเครื่องหมายหารใส่เหมือนเดิมค่ะ ศูนย์จุดศูนย์หก เลขศูนย์ข้างหน้าไม่ต้องใส่ค่ะ ใส่แค่หก และนักเรียนดูค่ะ หลังจุดมีตัวเลขสองตัว เพราะฉะนั้น ส่วนด้วยหนึ่งร้อยค่ะ ถ้าตัวเลขสองตัวก็หนึ่ง แล้วก็ตามด้วยศูนย์ สองตัว ถ้าทศนิยมหนึ่งตำแหน่งก็หนึ่ง แล้วก็ตามด้วยศูนย์ หนึ่งตัวเป็นสิบ แบบนี้นะคะ ไปต่อเลยค่ะ ใครมาก่อนนะ ใครมาก่อน ใส่เข้าไว้เหมือนเดิม แปดสิบสี่ส่วนสิบค่ะ เครื่องหมายหารนะคะ ให้เปลี่ยนค่ะ เป็นคูณ และคนที่มาที่หลังให้กลับไปนะคะ เศษหกส่วนหนึ่งร้อยนะ กลับใจเลยค่ะ จากหกส่วนร้อยก็เป็นหนึ่งร้อยส่วนด้วยหกค่ะ อ้าว คราวนี้นักเรียนตัดทอนนะคะ ตัวเลขไหนตัดทอนกันได้ตัดเลยค่ะ จะได้ว่า อ่า หก กับแปดสิบสี่ นะ ครูใช้สูตรคูณแม่หกนะคะ หกหนึ่งหก อ่า หกอะไรได้แปด หกหนึ่งหกเหมือนกัน เหลือเศษสองค่ะ ทดไว้กลายเป็นยี่สิบสี่ หกหนึ่งหก หกสองสิบสอง หกสามสิบแปด หกสี่ ยี่สิบสี่ อ่า ได้ข้างบนคือสิบสี่ อ่ะ นี้มีอันไหนตัดได้อีก สิบกับหนึ่งร้อยนะคะ ใช้สูตรคูณแม่สิบเนาะ สิบคูณหนึ่งได้สิบ สิบคูณสิบได้หนึ่งร้อย โอเค หลังจากนั้นนะคะ ใครที่อยู่ข้างบนเหมือนกัน นักเรียนจับมันคูณกันค่ะ สิบสี่คูณสิบได้ หนึ่งร้อยสี่สิบ ด้านล่างนะคะ หนึ่งคูณกับหนึ่งได้ หนึ่ง นะ ถ้าตัวส่วนเป็นหนึ่งนะคะ นักเรียนจะไม่ใส่ก็ได้นะคะ เราก็ตอบว่า หนึ่งร้อยสี่สิบ นั่นเอง อ่ะ คราวนี้นะคะ มาสรุปนิดนึงนะคะ ดังนั้น ลอกโจทย์มาเลยค่ะ แปดจุดสี่ หารด้วย ศูนย์จุดศูนย์หก นะคะ ก็มีค่าเท่ากับ หนึ่งร้อยสี่สิบ ค่ะ ตอบได้เลย หนึ่งร้อยสี่สิบ โอเค เท่านี้นะคะ ก็เป็นอันเสร็จแล้วนะคะ หนึ่งข้อค่ะ เดี๋ยวเราไปดูข้อต่อไปกันเลย ในข้อที่สองนี้นะคะ โจทย์ถามว่า ศูนย์จุดศูนย์สามเก้า ทศนิยมสามตำแหน่งนะคะ หารด้วย ศูนย์จุดหนึ่งห้า ทศนิยมสองตำแหน่ง ข้อนี้จะหาได้ยังไง ไม่ยากค่ะ เราทำเหมือนกันเลยนะคะ มันจะแตกต่างกันแค่เล็กน้อยนะคะ วิธีทำ ขีดเส้นให้เรียบร้อยนะคะ นักเรียนลอกโจทย์ลงไปเลยค่ะ ศูนย์จุดศูนย์สามเก้า หารด้วย ศูนย์จุดหนึ่งห้า ค่ะ เปลี่ยนทศนิยมให้เป็นเศษส่วนค่ะ ศูนย์จุดศูนย์สามเก้า ศูนย์ด้านหน้าเราไม่ต้องเอามานะคะ ก็เหลือแค่ สามสิบเก้า ค่ะ ส่วน หลังจุดนะ ดูโจทย์นะคะ หลังจุด มีตัวเลข สาม ตัวนะ มีทศนิยม สาม ตำแหน่ง เพราะฉะนั้นตัวส่วนนะคะ ก็มี ศูนย์ สาม ตัว หนึ่ง ศูนย์ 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 ส่วน หนึ่งพัน นั่นเองค่ะ เครื่องหมายหารยังคงใส่ไว้เหมือนเดิมนะคะ ศูนย์จุดหนึ่งห้า ศูนย์ข้างหน้าไม่ต้องใส่ ใส่แค่ หนึ่งห้า ค่ะ หลังจากนั้นดูค่ะ ทศนิยม หลังจุดมีตัวเลข สอง ตัว เพราะฉะนั้นส่วนด้วย หนึ่งร้อย ค่ะ ใส่ศูนย์ สอง ตัว ไปต่อกันเลยนะคะ อ่า การหารเศษส่วนใครมาก่อนอยู่ที่เดิมค่ะ คุณครูเขียนเหมือนเดิมเลยนะคะ สามสิบเก้า ส่วน หนึ่งพัน ค่ะ เครื่องหมายหารเปลี่ยนเป็นคูณ หลังจากนั้นคนที่มาที่หลังให้กลับใจนะคะ จากเศษ สิบห้า ส่วน หนึ่งร้อย ก็กลายเป็นเศษ หนึ่งร้อย ค่ะ ส่วน สิบห้า อ่า มาถึงขั้นตอนนี้แล้วนะคะ ให้นักเรียนดูว่าตัวไหนสามารถตัดทอนกันได้ให้ตัดค่ะ คุณครูตัด หนึ่งร้อย ก่อนแล้วกันนะ นักเรียนจะใช้วิธีการเอา หนึ่งร้อย มาหารก็ได้ หรือจะตัดศูนย์ทิ้งก็ได้ ถ้าข้างบนคุณครูตัดศูนย์สองตัว ข้างล่างก็ตัดศูนย์ทิ้งสองตัว เอ๊ะ ตัดศูนย์ทิ้งหมายความว่าไงนะ ถ้าตัดหนึ่งตัวก็คือเอาสิบมาหาร ตัดสองตัวก็คือคุณครูเอาหนึ่งร้อยมาหารนั่นเองนะคะ ต่อไปค่ะ สามสิบเก้า กับ สิบห้า คุณครูขอใช้แม่สามก่อนละกันนะคะ สามอะไรได้สิบห้า สามหนึ่งสาม สามสองหก สามสามเก้า สามสี่สิบสอง สามห้าสิบห้าค่ะ สามอะไรได้สามสิบเก้า อ่ะ สามอะไรได้สามก่อน สามหนึ่งสาม สามอะไรได้เก้า สามคูณสามค่ะ ได้เก้า เพราะฉะนั้นขั้นตอนนี้นะคะ เราก็จะได้ว่า นักเรียนเอาข้างบนคูณข้างบนค่ะ ข้างบนเหลือ สิบสาม คูณกับหนึ่งได้ สิบสาม ข้างล่างนะคะ สิบ คูณกับห้า ได้ ห้าสิบ ค่ะ อ้าว ทีนี้ทำยังไงต่อ ในเมื่อตัวส่วนไม่ใช่สิบ ไม่ใช่ร้อย แล้วก็ไม่ใช่พัน ส่วนด้วย ห้าสิบ แบบนี้ทำยังไงนะ อาจจะคิดยากไปนิดนึงนะคะ แต่จริงๆแล้วไม่ยากเลยค่ะ นักเรียนดูว่า ห้าสิบ เราเอาไปคูณกับอะไรนะคะ แล้วมันได้เป็นสิบ เป็นร้อย หรือว่าเป็นพัน ง่ายมากเลยค่ะ คูณด้วยสองค่ะ ห้าสิบ คูณสอง ได้หนึ่งร้อย เมื่อเราคูณสองข้างล่าง ข้างบนก็ต้องคูณสองเช่นเดียวกันค่ะ นักเรียนก็จะได้ว่า สิบสาม คูณ สอง ได้ ยี่สิบหก และ ห้าสิบ คูณ สอง ได้เท่ากับ หนึ่งร้อย ค่ะ ทีนี้เปลี่ยนเป็นทศนิยมได้แล้วนะคะ ด้านล่างส่วนร้อยมีศูนย์สองตัว แสดงว่าทศนิยม สอง ตำแหน่ง นักเรียนใส่ตัวเลขไปเลย ตัวเลขข้างบนนะคะ นับค่ะ หนึ่ง น่ะ นับตามคุณครูนะคะ หนึ่ง สอง แล้วก็จุดค่ะ ถ้าข้างหน้าไม่มีตัวเลขให้ใส่ ศูนย์ แบบนี้นะคะ เท่านี้เราก็จะสรุปได้แล้วว่า ดังนั้น ล็อกโจทย์เลยค่ะ ศูนย์จุดศูนย์สามเก้า หาร ศูนย์จุดหนึ่งห้า ได้เท่ากับ ศูนย์จุดสองหก อ่า ที่เบียดกันนิดนึงนะคะ ตอบได้เลยค่ะ ศูนย์จุดสองหก เป็นยังไงคะ ไม่ยากเลยใช่ไหม คุณครูเชื่อว่าเด็กๆของครูต้องทำได้แน่นอน ตัวอย่างข้อสุดท้ายที่จะทำให้ดูในวันนี้นะคะ ก็คือในข้อที่สาม โจทย์บอกว่า ศูนย์จุดศูนย์ อ่า ขอโทษนะคะ ศูนย์จุดสองแปด หารด้วย ศูนย์จุดศูนย์แปด ไม่ยากเลยค่ะ ทำเหมือนกันเลยนะคะ นักเรียนเริ่มเลย วิธีทำ อืม ล็อกโจทย์ค่ะ ศูนย์จุดสองแปด หารด้วย ศูนย์จุดศูนย์แปด เท่ากับ นักเรียนเปลี่ยนทศนิยมให้เป็นเศษส่วนค่ะ ศูนย์จุดสองแปด ศูนย์ด้านหน้าไม่ต้องใส่นะคะ เหลือ ยี่สิบแปด ค่ะ หลังจุดทศนิยมนะคะ มีตัวเลขสองตัว เพราะฉะนั้นส่วนด้วย หนึ่งร้อย ศูนย์ สองตัวเหมือนกัน หารเหมือนเดิมค่ะ ศูนย์จุดศูนย์แปด ศูนย์ด้านหน้าไม่ต้องใส่ก็เหลือแต่ แปด นะคะ หลังจุดมีตัวเลขสองตัวก็ หนึ่ง แล้วก็ตามด้วยสูตรสองตัวค่ะ ใครมาก่อน ให้อยู่ที่เดิมอย่าไปยุ่งกับเขาค่ะ ยี่สิบแปด ส่วนหนึ่งร้อย หลังจากนั้นให้เปลี่ยนเครื่องหมายหารเป็นคูณ คนที่มาที่หลังให้กลับใจค่ะ เศษแปดส่วนหนึ่งร้อยก็ได้เป็นเศษหนึ่งร้อยส่วนแปด หลังจากนั้นนะคะ ให้นักเรียนตัดทอนตัวเลขนะคะ ให้เรียบร้อย อ่า หนึ่งร้อยกับหนึ่งร้อยตัดกันนะ เหลือแค่หนึ่งทั้งคู่นะคะ แปดกับยี่สิบแปด อ่า ครูใช้แม่ สี่ละกัน สี่ สอง แปด สี่ เจ็ด ยี่สิบแปด นะคะ ตอนนี้เราก็จะเหลือข้างบนก็คือ เจ็ดคูณหนึ่งได้ เจ็ด และข้างล่างนะคะ หนึ่งคูณสองได้ สอง ค่ะ ส่วนสองเนาะ หาไม่ได้ ทำเป็นทศนิยมไม่ได้ถูกนะคะ คุณครูทำยังไงดี อ่ะ หาตัวมาคูณค่ะ ให้ได้เท่ากับ สิบ ร้อย หรือว่าพัน ซึ่งในที่นี้คุณครูคูณด้วย ห้า นะคะ เพราะสองคูณห้าได้เท่ากับ สิบ คูณข้างล่างแล้วก็คูณข้างบนด้วยเลขห้าเหมือนกัน ตอนนี้นะคะ คุณครูก็จะได้คำตอบว่า เจ็ดคูณห้าได้ สามสิบห้า ค่ะ และตัวส่วน สองคูณห้าได้ สิบ ในเมื่อตัวส่วนเป็น สิบ มี ศูนย์ หนึ่ง ตัวนะคะ เพราะฉะนั้นทศนิยม หนึ่ง ตำแหน่งค่ะ เราใส่ไปเลย สามสิบห้า ทศนิยม หนึ่ง ตำแหน่งนะ พร้อมคุณครูค่ะ หนึ่ง แล้วก็จุด อืม ได้คำตอบแล้วนะคะ คือ สามจุดห้า นักเรียนสรุปได้เลยค่ะ ดังนั้นนะคะ ศูนย์จุดสองแปด หารด้วย ศูนย์จุดศูนย์แปด ก็มีค่าเท่ากับ สามจุดห้า ค่ะ นักเรียนสามารถตอบได้เลยนะคะ ตอบว่า สามจุดห้า ค่ะ อ่า เป็นยังไงบ้างคะ ทำได้เนาะ คุณครูเชื่อว่าเด็กๆของคุณครูทำได้นะ ต้องทำได้ ทำถูกหมดทุกคนแน่เลยนะคะ
สำหรับการบ้านในวันนี้นะคะ ก็คือในแบบฝึกหัดที่ สามจุดสี่ หน้า เก้าสิบเจ็ด และ เก้าสิบแปด ข้อ หนึ่ง ถึงข้อ หก ค่ะ แล้วไว้พบกันครั้งหน้านะคะ สวัสดีค่ะ